สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดทค่ะ ไพ่สเตรนนะคะ ไพ่สองไม้เท้า และเป็นไพ่ Tower ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มี เอ่อ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีเขาเรียกว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เอ่อ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบางคนเนี่ย เอ่อ อาจจะมีคนเก่าๆนะคะ คนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ วนเวียนกลับเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกัน หรือ เอ่อ บางคนก็จบพาร์ทสถานะของคนรักนะคะ แต่ว่ายังมีภาระความรับผิดชอบร่วมกัน ก็ยังคงสื่อสารกันอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ บางคนคบกับต่างชาตินะ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีระยะทาง ระยะห่างเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดู คลอนแคลน ดู เอ่อ ไม่มั่นคงนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ห้า ถ้วย หกถ้วยค่ะ น่าจะมีคนเก่าเข้ามาจริงๆแหละน้องชาวพิจิก อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือ เอ่อ มันมีพลังงานเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาพยายามนะ พยายามกลับเข้ามานะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับชาวพิจิกค่ะว่าคุณจะเลือกที่จะรับหรือว่าไม่รับนะคะ ตรงนี้เนาะขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะ เอ่อ ชาวพิจิกบางคนก็ยังคงมีความผิดหวังเสียใจเนาะกับ กับ กับ กับความสัมพันธ์เก่าๆที่ ที่ผิดพลาดไป นะคะ ที่พลาดหวังไป ที่ผิดหวังไปนะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ย เอ่อ มีความวิตกกังวล มีความกลัว มีความที่จะคิดมาก มากขึ้น ที่จะ เปิดใจรับความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมันเป็น มันเป็นพลังงานของคนที่ยัง ยังไม่กล้าที่จะรับ ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ ถึงแม้ว่าจะมีคน เข้ามาก็เถอะนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของความคิดและความรู้สึกค่ะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวพิจิกก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน Hermit เจ็ด เจ็ดไม้เท้าค่ะ Chariot The Sun ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ นะ คนที่คุณคิดถึงนี้นะคะ เอ่อ <coughs> ขออภัยค่ะ ชาวพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ คุณอยากจะมองคนคนนี้อีกทีหนึ่ง มองให้ชัด ต้องการเวลาในการพิจารณา นะคะ คุณไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะหวังจุดประสงค์อะไรในความสัมพันธ์ อืม เอ่อ มีความไม่ไว้ใจค่ะ มีความ มีกำแพงอะ อืม มีกำแพง นะคะ คุณมีกำแพงกับเขา คุณไม่ไว้ใจเขา คุณรู้สึกยังไม่ปลอดภัย ยังอยากที่จะดูคนคนนี้ไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ต้องการเวลานั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment The Star สามไม้เท้า เก้าดาบ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ราศี เอ่อ กุมลัคนากุม ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาอยากได้โอกาส อยากได้โอกาสในการกลับมา เขามีความคาดหวัง เขาอยากจะพยายามปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มันดีมากที่สุด เขารอคุณนะคะ อืม เขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ เขารู้สึกว่า เขาอยากจะแก้ไขความผิดพลาดที่มัน ที่มันยังติดอยู่ในใจเขา เขาอยากแก้ไข เขาอยากได้โอกาสแก้ตัวนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ สิบไม้เท้า สี่ถ้วย เด็กถือไม้เท้านะคะ เก้าถ้วย ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่มองว่าตัวคุณจะปล่อย หมายถึงไม่สนใจอะ ปล่อยจอย ไม่ว่าคนคนนี้เขาจะพยายามมากมายขนาดไหน คุณก็อาจจะไม่รับ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ต้องการคนคนนี้แล้ว ไม่ต้องการกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิมแล้ว หรือคุณเข็ดมากๆแล้ว คุณเหนื่อยมากๆแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจ คุณก็เลยเลือกที่จะไม่รับแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอา ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำ หกดาบ Wheel of Fortune อัศวินถือถ้วย และเป็นไพ่คิงถือเหรียญ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในส่วนของเอ่อคำแนะนำเนาะไพ่บอกว่า ถ้าหากว่าคุณกลับไปแล้วต้องกลับไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัด การ move on นะคะ ถึงแม้จะ move on ไปคนเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหงา ถึงแม้ว่าจะโดดเดี่ยว แต่สุดท้ายแล้วก็ความเหงาความโดดเดี่ยว มัน มัน มันไม่เจ็บปวดเท่ากับ เท่ากับคนอื่นมาทำให้เราเจ็บนึกออกปะ มัน มัน ความเหงาความโดดเดี่ยวอ่ะ มัน มัน มันไม่โหดร้ายเท่ากับความเจ็บปวดหรอก เออ นะคะ เนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิก move on ดีกว่านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ